ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง True Insider รายการเล่าข่าวบันเทิงในรูปแบบที่แตกต่าง ที่จะมาเอาใจคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาดี 18:40 น.ถึง 19:10 น.ทาง True Insight
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราทั้งสองคนนะครับในรายการ True Insider Weekend ครับ แก้วเป็นไง
ดูเกรงอยู่ปะ
คุณผู้ชมคงชอบนะ เพราะว่ามีอะไรสวยๆให้ดูบ้างนะ เห็นแต่หน้าพี่คงจะเบื่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่แขกรับเชิญในวันนี้นะคะพี่พุทธจะบอกให้ว่าเป็นนางแบบที่ไม่ใช่แค่ซ่าอย่างเดียวนะคะแซ่บมากๆเลยค่ะ
ใคร
พี่โยยศวดีค่ะ
ว้าว หากพูดถึงนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักโยยศวดี หัสดีวิจิตรนางแบบที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ทั้งลีลาการเดินแบบและลีลาการโพสต์ของเธอที่เฉิดฉาย และเรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดเวลา ล่าสุดกับการถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำให้กับหนังสือหัวผู้ชาย ถึงไม่ได้ถ่ายชุดว่ายน้ำมานานกว่า 4 ปี แต่ขึ้นชื่อว่าโยยศวดี หนุ่มๆ ไม่ควรพลาด นอกจากผลงานของเธอแล้ว เรื่องราวข่าวคราวในชีวิตก็ดังไม่แพ้กัน ช่วงหน้าไป Insight กันครับ
ก็เห็นพี่โยเนี่ยถ่ายแบบเซ็กซี่กันมาเยอะแล้ว แล้วพี่โยมีวิธี save ตัวเองยังไงบ้างคะ
โอ้
รักตัวเองอะ
ตัวเองมาแล้ว รักคนอื่นบ้างไหม
มีไหมฮะ นางแบบมาทั้งทีนะฮะ อยากจะให้นางแบบเนี่ยช่วยสอนนิดนึงนะครับเผื่อที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้นำเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
ค่ะ อืม ค่อยเปิดไหล่ขึ้นปึ๊บเขม่าหน้าท้องและเก็บก้น
และแขกรับเชิญก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะฮะคุณโยยศวดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะฮะสบายดีไหมช่วงนี้ยุ่งเปล่า
โอ้ยินดีมากสบายดี ก็นิดนึงค่ะมีเรื่องงานครอบครัวด้วยหลายอย่าง
อือหือ
ใช่
มีเจ้าตัวเล็กที่ต้องช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะยุ่งก็คือน้องเอวี่เลยเนี่ย
โอเค
ค่ะ
มาเข้ากันทำคำถามแรกก่อนนะฮะโยเนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ถ่ายแบบเมื่อไหร่หรือว่าเดินแบบเมื่อไหร่เนี่ยเกิดกระแสทุกทีอย่างล่าสุดเนี่ยอันนี้โชว์นิดนึงนี่
ค่ะ โอ้อย่างนั้นเลย มีรูปมาด้วย
เอามีรูปโชว์โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
มันเซ็กซี่มากนะฮะต้องแบ่งกันดู
อือหือ
จริงๆ
มีรูปด้วย
ชุดตะข่ายนี่นะสุด่ๆแล้วก็นี่
นี
หนังสือ Playboy ค่ะ
ค่ะ
เพลย์บอย
ใช่ใช่
สวยมากเลย กระแสเป็นไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าไม่ได้รับช่วยน้ำทุกปีนะคะแต่ว่า
ฮะ
อือหือ
เล่มนี้เนี่ยเหมือนกับว่าหยุดถ่ายมาประมาณ3 ปี แล้วก็มีพี่ใหญ่เป็นช่างภาพ
ครับ
คราวนี้พอคุยกันเนี่ยพี่เบิ้มเป็นสไตลิสต์คือพอทำงานกับคนที่เราสนิท
อือหือ
และทำงานมาด้วยตั้งแต่เด็กมันก็คุยด้วยง่าย
อุ่นใจ
ใช่แล้วก็คอนเซ็ปต์เองก็บอกว่าเอ้ย ค่อนข้างเป็นแบบว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจนะ เหมือนแบบว่าไปทริปคนเดียวแล้วก็สามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้มันดูคล้ายๆเรา
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยโอเคตัดสินใจไปถ่ายกันที่ภูเก็ต
อ่า
ค่ะ พี่พุทธแก้วขอดูรูปอีกทีนึงได้ไหมคะ
ได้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 
<laughs> คือจริงๆแล้วแก้วว่าเนี่ยคือหลายหลายครั้งแล้วที่เห็นพี่โยเนี่ยถ่ายรูปชุดว่ายน้ำถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ความฮือฮาที่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะแต่เป็นท่าที่โพสต์มากกว่าชนะเลิศเลยพี่โยคิดท่าเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม อืม โอ้ยต้องจริงๆก็ต้องยกให้พี่ใหญ่
ค่ะ
กับพี่เบิ้มเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าถ่ายเซ็กซี่นาน
อือฮึ
อืม
นานมากๆนะคะ เรียกว่าต้องเคาะสนิมนิดนึงแต่ว่างานเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของรูปร่าง
อืม
เขาให้เราเตรียมตัวก่อนตั้งแบบว่า2 เดือน
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆคือออกกำลังกายอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
อือฮึ
อือฮึ
แต่พี่ใหญ่ว่าเนี่ยต้องการให้เล่มเนี้ยเราจะไม่รีทัชมากนะ แล้วทุกอย่างต้องออกมาให้มันแบบเอ้ยดูเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม ครับ
เราก็เครียดโหตรงนี้เครียดแล้วว่าโอเคต้องมันต้องเป๊ะจริงอ่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ใช่
แล้วมีเกณฑ์การรับงานยังไงฮะเวลาจะพิจารณารับงานแต่ละชิ้นเนี่ย
ด้วยอายุตอนนี้ไม่ใช่เป็นวัยรุ่น
ครับ
แล้ว
อือฮึ
ก็ทำงานมาเข้าปีที่21แล้ว
อือหือ
อยู่มา 21ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เรื่องมากอะไรกับพี่ๆที่เคยทำงานด้วยเขาจะรู้ว่าการทำงานอยู่เป็นคนยังไงรับงานแล้วนโยทำงานเต็มที่แต่โดยทั่วไปก็คือจะไม่รับงานเซ็กซี่ที่บ่อยจนเกินไป
ครับ อืม
ค่ะส่วนงานอื่นๆเช่นการเดินแบบถ่ายแบบทั่วไปก็คือปกติ
อืม
ครับ
ที่ทำอยู่ใช่
เพราะอะไรล่ะครับถ้าเกิดงานเซ็กซี่รับบ่อยๆแล้วมันไม่ดีเหรอ
คือโยเหมือนว่าคนคงเบื่อถ้าเห็นเราบ่อยๆในขณะที่บอกว่าอุ๊ยเขาอาจจะอยากดูแบบเด็กสาววัยรุ่นแต่ถ้าเราบอกว่าอยากจะถ่ายทั้งที
อืม อืม
ด้วยวัยเราเราต้องให้มันออกมาแบบ มีอะไรที่มันแตกต่างนะ
ต้องเซ็กซี่กว่า
ใช่
อย่างเช่นท่าเมื่อกี้ที่ดึง
หรือยังไง เอ อ
กางเกงลงมานิดนึงนะคะ
เสื้อโคตรแบบอืม
ใช้ได้เลยอะท่านั้นถ้าไม่มั่นใจจริงๆไม่มั่นใจหุ่นจริงๆจะไม่สามารถทำได้นะคะ
ใช่ เออ
ภาพนั้นเนี่ยตอนถ่ายมีหัวเราะนิดนึงนะ
ค่ะ
พี่ใหญ่ก็บอกว่าจิกหน่อยจิกหน่อยมันจะจิกยังไง
<laughs> ก็เห็นพี่โยเนี่ยถ่ายแบบเซ็กซี่กันมาเยอะแล้วมีเซ็กซี่แบบไหนไหมคะที่
ค่ะ
consider ว่าจะไม่รับ
อืม
โอ้แบบไหนที่จะไม่รับอย่าว่าคงเป็นหนึ่งคือการที่ดูหัวหนังสือ
อืม
แล้วก็ดู Product ที่ถ่าย แล้วก็ดูองค์ประกอบทุกอย่างนะคะว่าเป็นงานอะไรถ้าเป็นแฟชั่นทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
อย่างงานปฏิทินตอนต้นปีที่ถ่ายให้กับซันโวเนี่ยก็คือเป็นแบบเครื่องกีฬา
อืม
อือฮึ
เป็นแบบว่าน้ำดื่มเกลือแร่เพราะฉะนั้นอะไรแบบเนี้ยที่สามารถที่จะถ่ายเซ็กซี่ให้ได้แต่อะไรที่มันหนักไปกว่านี้ก็จะไม่รับเลย
อือฮึ
อื
ใช่
อืม
ม
ค่ะ
อือฮึ
แหมมันก็มีต้องมีข้อแม้ในการที่จะคัดกรองเหมือนกัน
อือฮึ
คือไม่กลัวใช่ไหมฮะว่าเออภาพของความเซ็กซี่มันจะติดตัวเราไปจนกลายเป็นเหมือน
ใช่
sexy star แทนที่จะเป็นนางแบบอย่างที่ควรจะเป็น
โยว่าถ้าอยู่มาขนาดนี้เนี่ยจริงๆภาพที่ชัดคงเป็นภาพของนางแบบมากกว่า
อืม
ครับ
เพราะว่าในสมัยตอนที่เราทำงานตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเราไม่ได้มีทรวดทรงที่แบบเป็นแบบว่า sexy star นะคืออกเอวสะโพกเราก็เป็นธรรมดามากเพราะฉะนั้นโยว่าคงไม่มีใครติดภาพเซ็กซี่มากกว่านางแบบ
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยพอจากงานนางแบบเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าช่วงจังหวะอายุเราเนี่ย
อือฮึ
เราจะถ่ายอะไรยังไง ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนภาพลักษณ์เราหรือเปล่าแต่สำหรับโยโยว่างานที่โยเลือกมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่โยมีวิธี save ตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าช่างภาพสนิทกันเราจะรู้ว่า
อือฮึ
จุดไหนที่เราใส่อะไรแบบไหนแล้วก็จะขอว่าลบออก
อืม อ
ได้ประมาณไหนื
ม
ถ้าจุดไหนที่จะบอกว่าขอเป็นเปลือยเปลือยทั้งหมด เราจะต้องปิดยังไงบ้าง แต่ถ้าช่างภาพที่ไม่สนิทเราจะทำงานกันอึดอัด
อืม
คราวนี้เนี่ยเวลาถ่ายแบบนี้กับช่างภาพที่บอกว่าโยทำงานกับช่างภาพที่ระดับต้นๆเท่านั้นเพราะเราจะไม่ห่วงเรื่องพวกนี้เลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องระวังอะไรมากค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เคยโดนพวกนี้ลักไก่บ้างไหมอะคะ
อืม นั่นสินั่นสินั่นสิ
ต้องบอกว่าโชคดีมากตั้งแต่ถ่ายแบบกับทำงานมา
<chuckles>
21 ปีไม่เคยโดน
อืม
เพราะเนื่องจากว่านี่คือเกณฑ์ที่เราบอกว่าเราเลือกทำงานกับคนที่รู้จัก
อา ครับ
อ่าฮะ
เขาก็คงไม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าเลือกที่ไปรับเงินที่เยอะมาก
อืม
แต่เป็นงานกับคนที่เราไม่เคยร่วมงานเลย
อืม
ครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็มักจะโดนเอาเปรียบทั้งนั้นนะคะ
อือฮึ
จะด้วยการตัดต่อภาพ จะด้วยการ retouch ภาพที่มันเยอะเกินไป
อือฮึ
แต่แบบเนี้ยมันไม่เคยทำก็เลยไม่เคยเกิดขึ้น
อืม ครับด้วยอาชีพนะครับต้องเป็นคนที่ดูดีอยู่ตลอดเวลาดูฟิตดู firm จริงๆเพราะว่านางแบบเนี่ยต้องโชว์ body ใช่ไหม
โอ้โหขนาดนั้นเลย จริงไม่ขนาดนั้นนะ ค่ะ
ออกกำลังกายยังไงบ้างเปล่าครับ
ต้องบอกว่าโชคดีค่ะพี่พุทธเพราะว่าเป็นคนอื่นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าทำงานมานานๆก็คงรู้สึกเหนื่อย
ครับ ครับ
ที่จะต้องไปออกกำลังกายทีสัปดาห์หนึ่ง4 วัน 5 วัน แต่ตัวโยเองเนี่ยโยเหมือนกับเป็นระเบียบชีวิตอะที่โยสร้างมาตั้งแต่ตอนอายุ 25
ครับ
เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์เลยใช่ไหมคะต้องทำให้
ถูกใช่คือ
นี่
เคยชิน
ถูกต้อง
คุยกันได้เลยนะเนี่ย 2คน
ได้เลยค่ะ <laughs> ใช่
ใช่ใช่นี่เราก็ออกกำลังกายหนักเหมือนกัน
<laughs> เออ
คือเราต้องทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรที่เราฝืนตัวเราเอง
<chuckles>
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ทำให้รู้สึกเอ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อือฮึ
คราวนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยการดูแลรูปร่างก็ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
ไม่เคยเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้ามาจะ10 ปีแล้ว
อื้อ
อืม
แล้วก็
ฮือ
โอ้ยตัวเท่าเดิมเลยเหรอ
ยังสามารถนำเสื้อผ้า ใช่ ยังสามารถนำเสื้อผ้าเก่าๆมาใส่ได้ตลอด
<laughs> อือฮึ
จะมีช่วงที่ผอมเกินไปก็จะต้องแบบว่าเริ่มฟิตมากขึ้นให้มีกล้ามเนื้อ
เออ
ค่ะ
โยเคยอ้วนมากแล้วก็ผอมมากเพราะฉะนั้นชีวิตผ่านทุกอย่างมาหมด
ครับ มีด้วยเหรอไม่
อือฮึ
เคยน้ำหนักถึง 66 กิโล
เคยเห็นตอนไหนที่อ้วนเลย จริง
โอ้โ
ใช่
เปล่า
ห
คือช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำงานเป็นช่วงที่น่าจะประมาณช่วงที่หยุดเดินแบบไปพักหนึ่งเ
อือฮึ
ครับ
พื่อที่จะไปเรียนให้จบอะค่ะประมาณ22 ขึ้นเยอะก็เลยรู้ว่าเอ้ยจริงๆอ้วนได้นะ
อืม
อ่าฮะ
เป็นคนอ้วนได้ไม่ใช่คนผอม
อ้อ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง plan เลยว่าจะต้องวางชีวิตเรายังไงบ้าง
อ๋อ
ครับก็คือออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่ง4-5วัน
ใช่
การกินการนอนยังไงครับ
คือการนอนต้องบอกว่าเป็นคนที่นอนไม่ค่อยมากนะคะ
ครับ
อือฮึ
เช่น ถ้านอนตี 1คือ 6 ชั่วโมงถึง 7 ชั่วโมงเนี่ย max สุด บางคนบอกว่าต้องนอน8ถึง9เพื่อที่จะตื่นมาสวย
อืม
สำหรับโยบางวันนี่4ถึง5ก็ต้องตื่น
โอ้4-5นี่แก้วตื่นมายังง่วงอยู่เลยไม่
ใช่มันจะมี
ง่วงไหม
ไหว
มุมหนึ่งเพราะว่า part ชีวิตตอนนี้คือเป็นทั้งคนทำงานออฟฟิศด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงด้วย เ
อื
ครับ
ม
พราะฉะนั้นชีวิตก็จะต้องเหมือนกับมีสองอย่างอะค่ะ คือ
อืม
ตื่นสายมากไม่ได้ เหมือนกับเสียเวลาหลาย
อืม
ๆ ชั่วโมงไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นการทานก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใส่ใจเป็นพิเศษ
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
ครับ
โยคิดว่าผู้หญิงเนี่ยพอเราอายุเกินเลข3เนี่ยสำคัญมากคือการควบคุมอาหาร เราอย่าบอกว่าเราลดน้ำหนักแบบว่าหักโหมด้วยการที่อดนะ
อือฮึ
แต่โยจะเป็นคนที่เลือกทาน
อือฮึ
แล้วก็พอเลือกทานได้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอ้วน
อือฮึ
ใช่
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่โอ mention ว่าทำงานออฟฟิศเหมือนกัน
ค่ะ
หลายคนเห็นว่าเอ้ยก่อนหน้าถ่ายแฟชั่นเนี่ยอาจจะหายไปนิดนึงหายหน้าหายตาไปนิดนึงพี่โอได้ทำอะไรมาบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าไปทำธุรกิจ
อือฮึ
อือฮึ
ของตัวเองอะค่ะถึง2ธุรกิจก็คือการเปิดโรงเรียนสอนเดินแบบ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างจากวงการก็คือยังรับงานเรื่อยๆ
อืม
ครับ
แล้วก็มาเปิดธุรกิจที่2คือทำธุรกิจอาหาร
ค่ะ
นี่
กับคุณบีน้ำทิพย์
อ่าฮะ
โยบีไดเอทฟู้ดซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยที่เราเหนื่อยมาก
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าต้องคอยแบ่งงานกับคุณบี เช่นถ้าคุณบีถ่ายละคร
อือฮึ
โยต้องเป็นคนที่มาจัดการในเรื่องของออฟฟิศเอง ทุกอย่างเองพอเรามีลูกน้องเรามีต่างๆเนี่ย งานมันก็จะหนักขึ้น
อืม
คราวนี้ก็คือควบหลาย ๆ อย่าง แต่ว่างานวงการบันเทิงก็ยังทำแต่เลือกเฉพาะที่มีเวลาแล้วทำได้เต็มที่
ครับ
busy ทั้งคู่เนาะ
โอ้โฮ อืม
<laughs> คุณบีก็จะเป็น part ของแบบนักแสดง ซึ่งเขาต้อง busy หนักมากอะไรเงี้ย
ครับใช่
ค่ะ
ค่ะ
ๆเห็นว่ามีไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย
ต้องบอกว่างานต่างประเทศเนี่ยคือสมัยที่โยเริ่มเดินแบบ
ครับ
อือฮึ
โยก็ไปทำงานสิงคโปร์ฮ่องกงคือแถบเอเชีย จนประมาณสัก 20 กว่าๆก็คือเริ่มไปยุโรป
อืม
ตอนนั้นก็ไปมิลานไปฝรั่งเศส แล้วก็ข้ามไปฝั่งนิวยอร์ก
อือฮึ
ก็คือจริงๆก็คือเหมือนเด็กอะค่ะที่พอทำงานในเมืองไทยก็อยากที่จะทำงานต่างประเทศ แต่คราวนี้เนี่ยการประสบความสำเร็จจะต้องเป็นถึงขั้นไหนเราก็ประมาณตัวเราเองว่าเอ้ยเราได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปมาก็ 5-6 ปีแล้วค่ะ ถือว่าที่สุดท้ายที่ทำคือตอนสัก
แล้ว
20 ปลายๆ
อืม งานชุดไหนไหมคะที่ทำที่เมืองนอกแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยภูมิใจมากที่สุด งานชุดไหนไหมคะที่ทำที่เมืองนอกแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยภูมิใจมากที่สุด
จริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นดีไซเนอร์ไทยกับดีไซเนอร์ต่างชาติเนี่ยจริง ๆ การทำงานก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ตอนที่เราทำงานกับอย่างสมมติว่าที่นิวยอร์กอย่างเงี้ยคือทุกคนจะไม่มีใครใส่ใจใคร ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
high brand แค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่ใช่เป็นซูเปอร์โมเดลเขาก็จะ treat เราแค่นางแบบธรรมดา แต่ตอนนั้นที่ทำก็จะมีCalvin Klein มีSonia Rykiel แล้วก็มีAlvin
อือฮึ
Ailey
ครับ
ที่ถือว่าเป็น local brand ของอเมริกาที่ทุกคนถ้าได้ทำเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแค่เนี้ยงานเล็กๆเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดโชว์ใหญ่เราก็พอใจแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ได้เห็นดีไซเนอร์แล้วคราวนี้คือดีไซเนอร์ชอบเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีว่าเอ้ยเดินแบบเสร็จมีเสื้อผ้าให้
อืม
สำหรับนางแบบที่แบบว่าทุ่มเทตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อือฮึ
ใช่
อ๋อให้ไปเลยให้ไปใส่เล่น
ค่ะ
มาเข้าถึงเรื่องอาหารกันบ้างดีกว่านะ
อะ
ค่ะ
คะพี่โยอย่างที่หลายๆคนเนี่ยมองนางแบบอะเนาะพี่พุทธรู้สึกไหมว่าเอ้ยพวกนี้ไม่ทานข้าวแน่ๆ
ใช่เพราะตัวบางนิดเดียวอะ
คือต้องไม่ทานอะไรแน่ๆเลยพี่โย
อืม
สำหรับมองน้องๆนางแบบอะไรเงี้ยค่ะเห็นวิธีการทานของเขาบ้างไหมคะหรือวิธีการทานของพี่โยแตกต่างกันจากนางแบบคนอื่นยังไงบ้างหรือเปล่า
อืม ต้องบอกว่าโยเนี่ยคือเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับน้องๆนางแบบมากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะเพราะว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยคือโยจะ
อือฮึ
hang out กับรุ่นเด็กค่อนข้างเยอะเพราะระยะหลังเนี่ยเราทำงานกับรุ่นน้องตลอด
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็จะเลยรู้ว่าชีวิตจริง ๆ ของพวกเขาเป็นยังไง
อือฮึ
น้องๆไม่อดอาหารนะคะ ที่ใครดูว่าเอ้ยทำไมเขาผอมมากก็ต้องไม่กินเขาทาน
อือฮึ
หนักด้วยแต่ว่าเป็นรูปแบบร่างกายของเด็กยุคใหม่จริง ๆ
อือฮึ
ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประเทศจีน จนไล่มาถึงเอเชียทั่วๆคือเด็กทุกคนจะ
อืม ยังไงอะ
สรีระดีตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูก ใช่
ตายละ
คือเกิดมาก็ทานเท่าไหร่เขาก็ไม่อ้วนอาจจะแบบว่าตอนอายุ
<laughs> อือฮึ
30 อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ระยะนี้ก็คือทุกคนเช่นน้องเอเลี่ยนอย่างเงี้ย
ครับ
ดูเอเลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนเลย
เออ เพราะเขาสูงยาวมากเลยนะคะ
ใช่แล้วทุกคนมาก็คือจะเฉียดเฉียด180 กันหมด
อือฮึ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเวลาก็ทานข้าวทีโยเห็นเอเลี่ยนทานข้าวไม่ต่ำกว่า3กล่อง
โอ้โห
ต่อมื้อเพราะว่าเด็กพวกนี้จะใช้พลังงานเยอะ
ครับ
ด้วยความที่ซนนะคะแล้วเขาก็จะทำมี
อือฮึ
activity ตลอดเขาก็จะหิวและ burn เร็ว ซึ่งพอมายุคเราเนี่ยเรากินไปครึ่งกล่องเนี่ยเราแย่แล้ว
อืม ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
<chuckles>
ใช่โยเลยรู้ว่าทุกอย่างมันต่างกันมาก
อือฮึ
ครับ
น้องๆพวกนี้พยายามมาปรึกษาในเรื่องของการออกกำลังกาย
อ่าฮะ
ว่าจะให้กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่พวกเราต้องทำให้มัน lean ลง
ใช่
<laughs> ซึ่งมันต่างกันมาก
อืม
แล้วมีอะไรที่พี่โอไม่ทานบ้างไหมคะหรือว่าอะไรที่ทานเป็นประจำ
ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยค่ะทานเฉพาะ
อ๋อเป็น
อาจจะทานเฉพาะปลาบ้างซีฟู้ดบ้างแต่
อ๋อแต่ไม่ถึงกับเป็นมังสวิรัติ
อ๋อ
ยังค่ะยังแต่ว่า
เขาเรียกว่าเป็น pescatarian ค่ะแบบนั้น
อืม
ใช่เนื้อสัตว์บกทุกชนิดไม่ทานเลยส่วนทะเลก็ทานเฉพาะที่เป็นธรรมดายังไม่ทานหูฉลามไม่ทานอะไรที่มันแบบค่อนข้างอะไรที่มันโหดๆนิด
อ๋อ เออ
อือๆๆๆ
นึงก็จะทานแค่ธรรมดา
อือฮึ
ๆแล้วอันนี้เนี่ยครับธุรกิจของโยเนี่ยคือเป็นการส่งปิ่นโตเหรอ
ต้องบอกว่าเหมือนกับส่งปิ่นโตไหมใช่คือเราส่งทุกเช้า
อือฮึ
ครับ
อาหารโยเนี่ยทำสดใหม่เช่นสมมติว่า6 โมงเช้าต้องไปส่ง
ครับ
5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเราทำอาหารเสร็จเตรียมแพ็คใช่
อือฮึ ต้องเริ่มทำอาหาร
อืม
เตรียมแพ็คตี
อ่าฮะ
3ตี 4เนี่ย
ครับ
แมสมารับละแล้วก็เตรียมส่งทุกที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
อือฮึ ครับ
ค่ะใช่ก็เป็นแบบนี้
โอ้โฮลูกค้าเยอะไหมตอนนี้
ก็ตอนนี้เรามีฐานประมาณ 7,000 กว่า
พิมพ์ซาซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะจ๊ะ <laughs> พิมพ์ซาซ่า
โอ้โฮ เหรอเออ ใช่
เยอะ
ก็ชอบ
ใช่ๆเห็นนะกล่อง
มาก
ทาน
ค่ะเยอะมากก็พยายามจะขยายฐานตอนนี้คือมีไปเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ชลบุรี
อือฮึ
ส่วนปริมณฑลเนี่ยคือส่งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการ
พี่โยเริ่มทำธุรกิจนี้ได้ยังไงคะแล้วก็ทำมานานเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ประมาณปีครึ่งต้องบอกว่าโยกับบีเนี่ยตอนนั้นไปที่อังกฤษ
อืม
แล้วก็เราไปอยู่ที่นั่นประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คือเที่ยวด้วยแล้วก็ไปศึกษางานนิดนึงอะค่ะ
อือฮึ
คราวนี้ก็ไปดูธุรกิจนี้มันค่อนข้างรุ่งมากนะที่นั่น
อือฮึ
แต่ด้วยการส่งแล้วก็การรูปแบบอาหารเขาเนี่ยคนไทยคงไม่ชอบ
อือฮึ
เราก็เลยเอามาดัดแปลงว่าเอ้ยเราทำส่งทุกเช้าดีกว่า
อือฮึ
ในขณะที่เจ้าอื่นๆเนี่ยก็อาจจะส่งให้ไปแช่ตู้เย็น
อา
แต่เราเอาแบบสดใหม่คือไปถึงปุ๊บลูกค้าทานได้เลย
อืม
แล้วก็ส่งเช้านี่คือทานทั้งวันของเราอย่างเดียว
อือฮึ
ก็เลยกลับมาก็เลยคิดว่าเอ้ยพอได้ไอเดียแล้วทำเลย
อื
อือฮึ
ม
แล้วอย่างนี้ก็คือพี่โอกับพี่กับบีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันหลายคนบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยไม่ควรทำธุรกิจด้วยกันนะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
จริงเปล่า
มีทะเลาะกันบ้างไหมคะ
เราไม่เคยทะเลาะกันด้วยเรื่องธุรกิจ
ครับ
เราอาจจะมีงอนกันบ้าง <laughs> ด้วยเรื่องส่วนตัว
อื
ซึ่งด้วยความที่สนิทกันมากมันต้อง
ม
อือหือ
มีค่ะเช่นแบบว่างอนกันเราไม่คุยกันสักวันสองวันเคยเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยแต่คราวนี้เมื่อทำธุรกิจเราจะมีการตกลงกันเลยว่าธุรกิจคือธุรกิจ
ครับ
อือหือ
มีอะไรต้องพูดตรงๆอย่างเดียวเราจะไม่มีการเก็บไปคิดเอาเองแล้วก็ต่างๆเพราะมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนทำธุรกิจด้วยกันไม่ได้
อือหือ
ครับ
เช่นเรื่องของการลงทุนเรื่องของเงินเรื่องของความคิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นก็จะพูดกับบีว่าบีมีอะไรบีพูดกับพี่ตรงนะพี่มีอะไรก็จะพูดเหมือนกันธุรกิจมันมีขึ้นและลงเพราะฉะนั้นเราต้องฝ่าฟันไปด้วยกันให้ได้
อือหือ อือหือ
ก็นับว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาจากการที่รักแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับตอนนี้อยากจะขอคำถามถามเกี่ยวกับเรื่องของ Love Life หน่อย
เออเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการทานอาหารมาแล้วรักตัวเองมาแล้วรักคนอื่นบ้างไหม
เออนี่รักตัวเอง มีไหมครับ
โอ้โห คือเอาจริงๆตอนนี้ก็อยู่เป็นโสดนะคะก็ยังไม่ได้ประกาศตัวว่ามีแฟนหรืออะไรก็ตามหรือจะแต่งงานคือชีวิตก็ยังเป็นคนโสดอยู่
ครับ ครับ อือฮึ
<laughs> ชอบเนอะ
ชอบอ่ะมันก็มีความสุข
เออแก้วก็ชอบเหมือนกัน
เฮ้ยชอบจริงหรือเปล่า
<laughs> จริง
มันก็มีความสุขนะแต่ว่ามุม
เหรอ
เออ
หนึ่งถามว่าเหงาไหมคือเราเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เยอะอะ
อะฮะ
โยมีลูกหลายตัวมากเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยจากงานวุ่นวายกลับบ้านมาก็มีลูกหมาอีก
อืม อืม
คือยุ่งเต็มเต็มเหนียวแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าการที่จะมีแฟนเนี่ยโยต้องมีเวลาให้เขาอะ
อืม ครับ
ต้องดูแลเขาได้แต่ถ้าเราจะมีแค่เพื่อนรู้ใจมีคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันที่เราไม่ต้องดูแลกันตลอด24ชั่วโมงเขา
ครับ
happy แบบนั้นเราก็คุย
อื
คือชีวิตจะเป็นแบบนี้มากกว่า
ม
อย่างนี้นี่แปลว่ามีไหม
ซึ่งแบบนี้หายากเปล่าเออ
<laughs> มีหรือเปล่า
<laughs> มีบ้างมีบ้างจะบอกไม่มีเลยก็คงแย่นะ
มีบ้างใช่ไหม
อ่าฮะ
อะฮะ
มีบ้างค่ะมีบ้าง
ครับ
อืม
จากความรักที่ผ่านๆมานี่ทำให้เข็ดหรือเปล่าถึงได้แบบว่าเหมือน
โอ้โห
condition เยอะนะเวลาที่จะมีใครอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอายุมากกว่านะ
ครับ
อือฮึ
ที่ทำให้เรามีเกณฑ์ในการตัดสินใจที่จะเลือกคบแล้วก็จะมีแฟนจะแต่งงานจะอะไรก็ตามบางคนบอกว่าอุ๊ยด้วยวัยนี้เนี่ยเขาต้องรีบคบรีบแต่ง
อืม
อือฮึ
แต่สำหรับโยว่าด้วยวัยนี้ยิ่งต้องคิดเยอะขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าไม่คิดเยอะขึ้นแต่งไปก็เลิก
อืม
อืม
เลิกแล้วก็กลับมาเป็นโสดอีกชีวิตก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องคิดให้เยอะขึ้นว่าเราต้องการอะไรก่อน
ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วพอมีหลานแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอยากมีตัวเองบ้างไหมเพราะว่าทุกคนจะต้องถาม
นั่นเนี่ยคำถามนี้เลย แก้วอยากมีไหม
ไม่ <laughs> ไม่เพราะว่าแก้วก็มีหลานเหมือนกันแล้วทุกค่นก็ถามแก้ว
ใช เราค่อนข้างเป็นผู้หญิงสไตล์ใกล้ๆกันนะ
ใช่
ครับ
โยว่าการมีลูกเนี่ยคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
อือฮะ
ตั้งแต่อยู่กับพี่สาวมาเนี่ยจะเรียนรู้เลยว่ามันเป็นการเสียสละที่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดี
อือฮึ
เพราะเนื่องจากว่าโอ้โหคนเป็นแม่เนี่ยเขาต้องทุ่มเทจริงๆนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยณปัจจุบันเรายังดูแลตัวเองเนี่ยเรายังรักตัวเองไม่ได้เต็มที่เราจะรักชีวิตน้อยๆได้ยังไงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนเป็นแม่นี่ยเทิดทูนคนเป็นพ่อด้วยถามว่าตัวเองอยากมีไหม
อือฮึ
<laughs> ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากโยมองว่าชีวิต มันค่อนข้างวุ่นวายมากแล้วเราต้องมีเวลาจริงๆพี่เอตอนเนี้ย24ชั่วโมงไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะ
เหรอ
ใช่
เอาล่ะวันนี้ นางแบบมาทั้งทีนะฮะอยากจะให้นางแบบเนี่ยช่วยสอนนิดนึงนะครับเผื่อที่คุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ใช่
ทางบ้านเนี่ยจะได้นำเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
อ่า
ในเรื่องบุคลิกนะฮะการ
อือฮึฝึกบุคลิกภาพ
ค่ะ
ยืน
ของตัวเอง
นั่งเดิน
อืม
ยังไงฮะ
จริงๆก็สามารถบอกว่าบอกได้คร่าวๆนะคะเช่น
ครับ
เวลาเปิดสอนโรงเรียนเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่มาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นนางแบบทั้งหมดนะแต่เขา
ครับ
อือฮึ
จะมีปัญหาในเรื่องการใส่ส้นสูง
อื
อา
มีปัญหาที่ว่าทำไมใส่ส้นสูงแล้วเดินแล้วเข่าตึงเข่างอ
ม เงาะอ๋อ
จะมีสองรูปแบบเข่าตึงมากก็คือเดินแล้วเกร็งไปหมด
ครับ
เข่างอมากคือการที่เป็นเหมือนกับอย่างเงี้ยค่ะรูปนี้ตลอดเพราะว่าอย่างแรกเลยก็จะแนะนำว่าคนที่ยังไม่เคยใส่ส้นสูง ต้องบริหารน่องบริหารปลายเท้าให้ได้ซะก่อน
อย่างนี้นี่คือตอนเด็กๆอาจจะไม่เคยเอารองเท้าส้นสูงของคุณแม่มาเดินต๊อกแต๊กต๊อกเล่น
คือพอเริ่มใส่ปุ๊บเนี่ย
เคยดิ
<laughs> เคยดิ
ใช่อยากใส่ส้นสูงเลยอ่ะเอา
จะเหลือละ
ครับ
ง่ายคือคู่แรกก็อยากใส่4 นิ้วเลย
ครับ
ก็ขึ้นไปเลยโดยที่ไม่รู้อะไรพอเดินไปได้สัก15
อืม
นาทีก็เกร็งและปวด
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นรูปทรงขาเสีย โยก็จะให้ทุกคนในบริหารก่อนโดยทำอะไรการยิงเขย่ง ยืนเขย่งเยอะๆเนี่ยค่ะจะทำให้ปลายเท้าเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้น่องเราแข็งแรงขึ้นคราวนี้เมื่อเขย่งแบบนี้ค้างไว้สัก 3-5 นาทีบางคนบอกว่าตะคริวกินไปเลยก็ไปแช่น้ำอุ่นนักเรียนโยทุกคนร้องไห้เลยนะเพราะโยจะให้เขายืนจนบางครั้งเนี่ยที่ใต้เท้าตรงนี้ค่ะที่เวลาผู้หญิงใส่ส้นสูงเนี่ยจะเป็นกลมๆแดงๆ
อือฮึ
ฮะ
เพราะการที่ยืนแล้วมันน้ำหนักเราเยอะมากแต่พอทำบ่อยๆเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาของอาการปวดและเจ็บเท้า
โอ้โห ครับ
คือมันจะเริ่มชิน4 นิ้วแล้ว5 นิ้ว6 นิ้วสบายมาก
ส้นสูงสูงที่สุดมันกี่นิ้วนะแก้วรู้ไหม
แก้วก็ยังไม่ชินอยู่ดี
โอ้ยจริงๆมันมีแบบว่ามันมีเยอะมากแต่6
โอ้ยสูงเยอะแยะมากมาย
นิ้วอย่าว่ามันโอเคแล้วนะอย่ามากไปกว่า 6เลยมันอันตราย
อือหือ
มีมากกว่า6อีกเหรอ
มีค่ะ
อืม
ไปถึง7-8คนที่แบบว่าตัวเล็กๆมากๆอะไรเงี้ย
อุ้ยทรมานนะ
แล้วการนั่งล่ะคะพี่โยมีวิธีอะไรที่จะนั่งให้ดูแบบสง่างามบ้างไหมคะ
จริงๆนะการนั่งแบบนี้คือนั่งที่ปลอดภัยที่สุด
อย่างนี้อ่ะ
ค่ะแต่ด้วยความที่ขายาวมากคนนี้คือนั่งแบบนี้นุ่งกระโปรงสั้นก็อาจจะแบบว่ากระโปรงอาจเลิกขึ้นมาได้อีก
ครับ
คราวนี้วิธีการนั่งจริงๆคือต้องบอกว่ายืนก่อนอ่ะเดี๋ยวขอสาธิตถึงจะมีไมค์ไม่เป็นไรยืนพร้อมกันเลยไหม ช่วยกันสมมุติว่าเวลาเรายืนค่ะเราดูหลักการยืนแรกๆอ่ะเดี๋ยวจะยืนให้ดูว่าให้ดูด้านข้างดีกว่านะ อ่ะซาลองหันข้างสังเกตไหมว่าคนทั่วไปอันนี้คือยืนแบบปกติ เขาจะยืนกันแบบนี้
อ่า
ดูที่พุงและก้น แต่เมื่อโยปรับปุ๊บโยจะให้เขาค่อยๆเปิดไหล่ขึ้นปึ๊บเขม่าหน้าท้องและเก็บก้น เห็นไหม
ชีวิตปกติแก้วจะยืนแบบนี้
ใช่จากทรงนี้
ขี้อวดอ่ะ แก้วขี้อวดอ่ะ
แก้วยืนแบบนี้ไม่ก็แก้วยืนแบบนี้คนจะบอกว่าแก้วชอบยืนกวน
<laughs>
อ่า
แต่ก็จะเอียงนิดนึง
เพราะแก้วจะอย่างเงี้ยคือไม่ถนัดเลย
อ่าฮะ
อย่างนี้คือไม่ธรรมชาติ
อ่า
แต่ว่ารู้ว่าต้องยืนยังไง
ใช่อันนี้ก็จะบอกว่าการปรับไหล่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ทำให้คนดูดีได้ทันที ยิงงออย่างนี้ไม่สวยถ้าเราปรับปุ๊บ มาละ
อืม
เราก็ดูดีคราวนี้เวลาเรานั่ง
สรีระมันจะออกมาทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผู้หญิงก็ควรจะต้องเขม่าพุงได้
ครับ
เขม่าหน้าท้องนิดนึงส่วนก้นเรานี่ไม่ต้องไปแบบว่าแอนเยอะ ไม่งั้นเนี่ยด้านหลังเป็นรูปตัวซีแบบนี้เราใส่ชุดไม่สวยเราแค่ยืดตัวตรงๆธรรมดาก้นก็ปล่อยปกติอย่างนี้ก็ได้รูปที่มัน perfect คราวนี้เวลานั่ง เคล็ดลับเวลานั่งค่ะส่วนใหญ่คือคนเดินมาผู้หญิงเนี่ยขอโทษนะ
ฮะ
ชอบนั่งแบบว่าไม่มองอะไรเลยแล้วก็
ครับ
นั่งลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ซึ่งมันน่ากลัวมาก
ทำไมอะฮะ
อีกหน่อยมันจะติดแต่บอกว่ามันจะติดไปแล้วก็พอเราเริ่มอายุมากขึ้นโครงสร้างของสะโพกกับขาเราก็จะเสียคราวนี้วิธีการนั่งจริงๆเนี่ยเราควรจะสังเกตทุกครั้งว่าเราจะนั่งอะไร
ครับ
สังเกตว่าถ้าเราไม่เคยมองเก้าอี้ที่เราจะนั่งเลยนั่นแปลว่าผิด
อืม
เราจะนั่งปุ๊บมองก่อนโอเคเก้าอี้อยู่ต่างระดับนี้เราควรจะต้องใช้วิธีเช่นด้านข้างลงเก็บปุ๊บพับขา
นี่
อย่างนี้คือ
เป็นยังไงล่ะ
สวยแล้ว
อืม
แต่สังเกตดูว่าชีวิตประจำวันคุณไม่เคยมองเก้าอี้แน่นอน
อือหือ
ไม่เคย
ทุกคนไปถึงนั่งเลยค่ะเวลาเราเข้าร้านอาหาร
แล้วแก้วนั่งไงอ่ะ
แก้วเหรอคะตอนเด็กๆนี่คือโดนคุณแม่ว่าตลอดเพราะนั่งอย่างนี้เลยขา
ไหนไหนนั่งให้ดูหน่อยนั่งให้ดูหน่อย อ่าฮะ
แล้วก็
คือแบบ
อ่าฮะ
จะหงายหลังสบายใช่ไหม
แม่จะบอกว่าแบบ close your legs close your แม่คือพูดเป็นประจำตลอดไงคุณแม่พูดจนติดก็เลยต้องแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยทำเป็นนิสัยใช่
ชิน ผู้ชายก็ควรจะต้องมองป่ะครับหรือมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมองผู้ชายนะเช่นผู้ชายพาชวนออกเดทเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงจะดูแล้วว่าลักษณะการนั่งทานข้าวก็เป็นยังไง
อือหือ
พอทานข้าวเสร็จหงายหลังหาเก้าอี้แบบนี้ไหม
อืม
<laughs> ซึ่ง
เฮ้ยก็สบายอ่ะอิ่ม
นี่ไงนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่พุทธเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่พุทธ
เห็นไหมเป็น
ก็
เป็นอย่างนั้นหรือ
เหมือนกัน
เป็นอย่างเงี้ย
เปล่า
ใช่แต่ผู้หญิงบางคนก็จะแบบ
ก็อิ่มอ่ะ รอขนม
ใช่
<laughs> รอของหวาน
มันจะเป็นอะไรที่ดู
อิ่มแล้วผู้ชาย
อะไรเงี้ย
ไปถึงว่า
ก็จะอิ่มก่อนผู้หญิงตลอดไง
ใช่มันจะดูไปถึงว่าอยู่บ้านแล้วเนี่ย
ก็มันหิวไง
พี่พุทธเนี่ยแปลว่าโหอยู่บ้านต้องเป็นคนที่ปล่อยตัวสบายมาก
โอ้แน่นอน
เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีระเบียบชีวิตเยอะคือชิลๆนิดนึง
ฮะ ครับ
ผู้หญิงก็จะมองลึกไปว่าแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือวิธีพวกนี้มันสื่อเยอะไง
เขามองกันอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม ผู้หญิงคิดเยอะนะคะ
จริงเหรอ
ใช
จริงเหมือนแมวอะค่ะ
่
เป็นผู้หญิงนี่มันเหนื่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ยผู้ชายนี่ก็คงจะต้องศึกษาด้วยนะฮะจริงๆแล้วการไปเรียนแบบนี้นี่อาจจะมีประโยชน์กับผู้ชายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ในการอาจจะจีบหญิงสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะได้รู้ว่าเขามองอะไรกัน
ค่ะ
กลับมาถามถึงเรื่องงานบ้าง
ค่ะ
โยคิดว่าอะไรในตัวโยที่ทำให้เหมือนกับยังเป็นที่ต้องการในวงการนางแบบอยู่ตลอดมาครับ20 กว่าปี
คือโยว่าเรื่องหลักๆเลยคือความตั้งใจ
ครับ
เวลาทำงานเนี่ยโยให้เต็มร้อยจริงๆไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานแฟชั่นโชว์งานถ่ายแบบก็ตาม
ครับ ครับ
คือถ้ารู้ว่าเรียกโยปุ๊บเนี่ยจะได้คนที่ทำงาน 100% ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ทำมาได้หลายปีเป็น10 ปีผ่านมาพี่ๆก็ยังให้โอกาส
ครับ
แต่คือชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีน้องๆใหม่ๆมาเยอะ
ครับ
เราก็ต้องเปิดทางให้น้องๆด้วยแล้วเราก็ผันตัวเราไปทำอย่างอื่นร่วมด้วยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอ้เยี่ยมจริงๆนั่นก็เป็นคำตอบที่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะ โดยเฉพาะพี่ <laughs> เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะใน True Insider Weekend นะครับคุณโยยศวดีกับธุรกิจของเธอก็ขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็งานขอให้รุ่ง
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับขอยินดี
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
มากครับขอบพระ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คุณมากวันนี้หมดเวลาของรายการเราแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับ True Insider ครับวันนี้เราทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ